เชิญด้านในก่อนเลย
ครับพี่
มาจากตรงไหนเนี่ย
พระประแดง
โอ้ยไกลนะน่ะ
ครับพี่
เชิญด้านในก่อนเชิญด้านในก่อน หลายเจ้าเหรอ เจ้าอื่นได้หมด
ก็ได้หมดครับ
อีกเจ้านี้ไม่ได้
อืม
ปกติเล่นหวยหนักไหมทุกที
ก็หนักก็ถูกถูกบ่อยครับถูกถูกตอน ถูกบ่อยตั้งแต่อายุยี่สิบปีปีสี่แปดผมถูกทีละหลายล้านทีละสองล้านถูกหวยบนดินตอนนั้น ครับ ถ้าถ้านี่ผมก็ดูดวงตัวเองแล้วว่าเอ้ยมันถึงเวลาแล้ว
เออ
ดาวดาวอย่างผมเล่นเลย ออกวัน
งวดงวดนั้นแทงกันเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย งวดวันนี้วัน
โอ้หลายหมื่นนะครับ
ก็ถึงแสนไหม
เล่นเยอะงวดที่กำลังจะถึงเนี่ย
เล่น ตอนนี้งวดเนี้ย
ใช่
เล่นอีก
ครับวันนี้เป็นแสน
โอ้เจ้าเจ้าเดิม
เก้า
อืม
เพราะว่าผมก็ กลัวเลขมันดัง
เอาอย่างนี้เลขเลขเรานี่บอกลูกศิษย์ได้ไหมเนี่ย
ก็ลูกศิษย์ถ้านำเหมือนพวกเอ่อบริษัทไทยนครทิฟฟี่พวกนี้ผู้หลักผู้จักผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้แล้วก็
นี่รับตั้งศาลตั้งอะไรด้วย
เป็นล้านปี
โอ้โห
ครับ อืมแต่ผมไม่ไม่ได้ ก็ ครับ
อย่างเดียว
ครับดูได้ทุกศาสตร์เจ็ดศาสตร์แปดศาสตร์ดูได้หมด
เอา เอาวันเดือนปีเกิดมาดูเหรอ
ครับก็ผมจำปฏิทินศาสนาสอนไทยอะไรพวกนี้ผมก็พยายามไปทำ
โอ
แล้วก็ทำบุญ้เยอะๆแล้วก็นั่นก็ นั่งเยอะๆนั่งแต่ก่อนนั่งเยอะวันละห้าหกชั่วโมง
ฝึกมโนมยิทธิ
ซื้อเครื่องจักรเก่ากับซื้อโรงงานด้วย
อ๋อ เป็นเจ้าของโรงงานด้วย
ก็เป็นธุรกิจเป็นมีธุรกิจมีบริษัท
รับรับซื้อเหล็กหรือรับซื้ออะไร
เครื่อง แต่ว่าเขาก็เป็นแบบว่าเป็นลูกศิษย์เราอยู่แล้วนะเขาก็ขายให้ที่ถูก
แล้วทีนี้ไอ้ ไอ้ไอ้คนไอ้คน
เขา เขาไม่ลอยหน้าลอยตาเขาแบบไม่สนใจ
ไม่สน เขาทำอาชีพอะไร
แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าต่อให้มีเงินขนาดไหนคนนี้จะชอบขายของจะทำของมาขายเงี้ยคือความสุขของเขา
อันนี้คือเขาส่งต่อเลย
พอพอไปไปถามปุ๊บเขาเขาส่งต่อ
อืม
อ่าเขาส่งต่อเขาเลขอันส่งมาให้เรียบร้อยแล้วส่งเลขอันให้เรียบร้อยแล้ว
อืมอ่าอ่า
แล้วอันนี้ผมไม่เอา
อ่าก็ครึ่งครึ่งครึ่งเดียวคือเท่าไหร่
ไม่ได้สิแล้วก็ ครึ่งเดียวก็ประมาณ ห้าแสนกว่าแล้วพอไปทวงพอผมไปทวงก็ <coughs> โทรเรียกสายตรวจมาว่าเหมือนข่มขู่ให้ตำรวจตำรวจก็มา ลงบันทึกประจำวันประมาณนั้น
อืม
อืมลงบันทึกประจำวัน
เราไปเราไปเราไปทวงที่บ้านมาเหรอ
ป้าผมไม่ได้โทรขอผ่อนเดือนละพันด้วย
อืม
อืม เออเขาบอกว่าไม่มีอะไรจะให้ เขาไม่มีอะไรจะให้ซื้อ
อันเนี้ยมัน
คนสนิทของผมเนี่ยบอกเอ้าสั่ง พิมพ์ตัวนี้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 ไปแล้วก็ส่งไปเพราะว่าผมผมซื้อหลายเจ้า
ต้องมาเป็นพยานด้วยสิอย่างเงี้ย มันสั่งผ่านไลน์เขาอะ
ก็ไม่เป็นไรก็เป็นเวลาไปขึ้นศาลเป็นพยานแล้วได้พยาน
เออ
รอไหม
ไม่รอศาลศาลให้ติดเลย
ติดเลย
อาจจะติดแค่ประมาณหกเดือนหรือยังไงแต่ไม่รอ
ครับ ก็หกเดือนเอา
เอา เอางี้นะ เดี๋ยวพอมันเป็นข่าวไปเนี่ยเดี๋ยวเว้นไว้สักวันหนึ่ง ถ้าเขาเคลียร์ก็บอกออฟฟิศด้วยเราจะได้รู้ แล้วเกิด
เขาไปเซ็นไว้แล้วเขาไม่เคยจ่ายเลยใครเลยลอตเตอรี่
ไม่เป็นไรไอไอตรงไอตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เจ้าอื่นเข้ามาแจ้งเพิ่มเอา
ก็คือส่วนนึง เออตอนหนึ่งพันนะที่ผมถูกทุกครั้งนะ
อืม
เออผมก็ถูกมาสามสี่งวดติดกันแล้ว เออ
ซื้ออะ
อ๋อครับวันวันนั้นเลยครับวันหวยออกเลยครับ
วันที่สอง
ใช่
สั่งกันทางไลน์กามันไปตามเอง
อืม
เดี๋ยวการไปตามเอง
ครับ
โอเคได้กลัว
เขาทำไว้เยอะครับ อืมใช่เพราะเขาเอ่อบางทีเขาก็ไป
เลยใช่ไหม
รู้ครับ
แต่คนทั่วไปอาจจะยังไม่คุ้น
รู้ ก็รู้รู้จักเขาเยอะ ครับก็
ใช้ใช้ใช้ชื่อนี้ในข่าวได้ไหมโหนคุ เอาเลยไหม อันนั้นให้เขานั่งนี่หรือไง
ผมอินเสิร์ตจนเสร็จแล้วนะ
อ่า
แต่เขาบอกว่าเฮ้ยอั้นแค่สองตัวเนี่ยหนึ่งเก้าแต่สามตัวไม่ได้อั้นเนี่ย
เออ
เออ
อืมอืม
ก็ไม่ได้เออ คือเขาจะขอครึ่ง
ไปโทรหาเขาเลยไหมว่าผมถูกเนี่ยโทรหาเขาเลย
โอ้เขาประกาศลั่นที่โรงงานเลยเขาบอก
อืม
เออ
เนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
แป๊บนะครับแป๊บนะครับ
มองเห็นไหมหรือ อ่าสองพันแล้วก็สองตัวอีกพันหนึ่งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อืม
เอ่อไอสองตัวนี่มันได้
เดี๋ยวก็ต้องจ่าย
ก็คือมันต้องเป็นหนึ่งล้านกับอีกสามหมื่นห้า
สามสามหมื่นห้าพัน
อ่า
อืม
เอกสารไม่ต้องชัดมากเลยครับเพราะไอ้นี่เอกสาร เนี่ย เอ่อผมอะ ผมผมฝันอ่าผมฝันทีนี้ว่าเอ้ย ได้หวยละสามตัว ทีนี้ เราก็อยากจะแทงอะแต่แต่เราก็มั่นใจอะเราคิดว่าเราเป็นโหรด้วยเราก็รู้ว่าชะตาเรามาแล้วดวงเรามาแล้วนะ เออหลังดาวพฤหัสย้ายเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา ผมเลยผมก็มั่นใจว่าเออเราเข้าราชาโชคแล้วการเงินเราผมคิดว่า ผมก็เลยซื้อเต็มที่เลย ผมก็ซื้อเต็มที่เลยก็
งวดวันที่
ใช่ซื้อเต็มที่กระจายทุกเจ้าที่รู้จัก ที่ก็โดยฝากให้น้องๆที่ว่าเออช่วยแทงช่วยแทงให้หน่อยแต่ละคนแต่ละคนแต่นี้ว่าก็ได้ทุกเจ้านะเออแต่ผมไม่ขอแสดงว่าเขาคือใครแต่ว่า เจ้าหลักๆคือเจ้าเจ้าหลักๆคือได้หมดแต่ทีเนี้ยคือเป็นคนที่เขาเขาเป็นคนเสนอตัวเอาตัวมาเองว่าเขาอะ เออ ถูกกับเขากี่ล้านเขาก็จ่าย เออ
เคยเล่นกับเขาแล้ว
ก็เคยเคยเล่นแต่เล่นนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่กล้าแต่นี้เขาพูดเองว่ากี่กี่กี่ล้านก็จ่าย เราก็เลยว่าลองลองไปสักล้านหนึ่งแล้วกัน อ่าก็ถูกมาล้านกว่าบาท
ก่อนหน้านี้เคยเล่นกับเขาแล้ว
เคยเคยครับเคยเคยครับ
หลายครั้งแล้วใช่ไหม
อืม ครับผม
หลายงวดแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ไม่กี่งวดหรอกเออเพราะว่า <coughs> เมื่อบางครั้งเนี่ยผมผมสามตัวตรงเนี้ยผมสั่งคนคนของผมมันถึงบอกว่าเฮ้ยไปซื้อให้หน่อยเขาบอกเฮ้ยไม่มีอยู่ในสารระบบนะงวดเนี้ยบอก บอกผมก็ว่าเคยแทงเธอนะแล้วเขาเขาก็ ไม่ได้แทงให้ผมผมก็ว่าอ่ะไม่เป็นไรทีนี้ผมก็หวยก็ออกตรงนั้นจริงๆอ่ะสามตัวตรงอะนะ
เลขอะไรครับพี่
เอ่อตั้งแต่เอ่อ เจ็ด เอ่อแปดเจ็ดสาม ไล่มาเลย
อ่าแล้วก็มางวดล่าสุดคือเลข
อ่า เอ่อมีศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าเราเล่นไปเท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็
ที่ว่าเราถูก
ก็หลายหมื่นครับพี่หลายหมื่นหลักหลายหมื่น ยังไม่นับเพราะมันส่งหลายเจ้ากระจาย
รวมรวมรวมคิดเป็นเงินกับเจ้าที่เท่าไหร่ฮะ
ก็ ก็เกือบแสนนะมั้งพี่ผมไม่ไม่แน่ใจผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปผมดูแต่ผลถูกกับผลเสียแค่นั้นเอง
อืม
ครับส่วนมากผมก็ไม่ค่อยเสียหรอกคือจะจะหักแล้วก็จะได้เงินกลับมาตลอดแหละครับไม่ค่อยเสีย อ่าไม่ค่อยเสียแต่แทงหลายที่แค่นั้นเองอืม แทงออนลงออนไลน์บ้างแล้วแต่นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดออนไลน์ผมผมเคยแบบนักซื้อหวยยุคเก่าอ่ะคือจะชอบซื้อแบบคนรู้จักมากกว่าออนไลน์กลัวเขาปิดเว็บหายก็หายคือหายไง
อืมอืม
อืม
อันนี้เจ้าที่เราเล่นอยู่นี่เราถูกประมาณ ร้อยอ่าพันคูณพันใช่ไหม
อันนี้ก็คือถูก อ่าเนี่ย นี่อยู่ข้างบนไม่ได้เอามาเหรอ เออ
อืม
อันเนี้ยที่สามตัวตรงอะนะอยู่ข้างบนศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งพันบาทไอ้สองสองสองพันบาทเท่ากับเท่ากับหนึ่งล้านบาท
อืม สองพัน
มีตัวใน iPad ไหมไอ้ที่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 สองพันที่ได้สองพันอ่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมหาให้
แล้วเจ้าที่พี่ถูกเนี่ยล้านกว่าบาทเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าไงที่เขาถึงไม่จ่ายพี่อะ
เขาบอกว่า <coughs> รอก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยจ่าย แล้วก็พอเราอีกก็รออีกวันหนึ่ง
หลังหลังจากที่ถูกวันนั้นน่ะเหรอ
ใช่ อ่าใช่พรุ่งนี้มาเอานะ
วันนั้นวันที่สอง
วันที่วันที่สองผมก็ไปตอนเย็นครับบอกว่าพรุ่งนี้มาเอาพอพอไปตอนเย็นของวันที่สามก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบโมงมาเอา แล้วพอผมก็ไปสิบโมงของวันที่สาม เขาเขาก็บอกว่า หนูไม่รู้จะทำยังไงดีเจ้าหายไปแล้ว อ้าวแล้วเราไม่ได้รับแทงบอกว่าก็ไปแทงอีกเจ้าหนึ่งไงเออเอ้าทำไมไม่รับผิดชอบอ่ะอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ไงทำไม่ถูกนะ
อืม
เขาบอกว่าไม่รู้จะทำไมจะเอาไปฆ่าก็ได้ เอองั้น งั้นก็ไปคุยกันตกลงกันที่โรงพักหรือว่าถูกคุยกันที่ร้านอะไรก็ได้มาเซ็นสัญญามาคุณเป็นหนี้ผมโอเคไหม เออเขาบอกว่าไม่ไปไหนทั้งนั้น ไม่ไปไหนทั้งนั้นก็ ผมก็ไปทวงอีกจะเอายังไงเนี่ยทรัพย์สินคุณก็มีนะ
อืม
รถก็มีบ้านก็มีอะไรก็มี
แล้วมีการตกลงกันไหม
เอ่อก็ตกลงกันมาเขาบอกเขาจ่ายได้แค่สามหมื่นเขาผ่อนเดือนละพัน
อืม
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วใช่แล้วก็ไม่เท่าไหร่
จากจากยอดล้านหนึ่ง
แค่คนเขาเขาจ่ายแค่สามหมื่นแต่เขาผ่อนเดือนละพัน
อืม
อืม
แล้วพี่ยอมไหม
ใครจะยอมพี่
อืม
<laughs> ไม่มีใครยอมหรอกครับนะก็ ทุกคนไม่มีใครยอมหรอกอ่าผมก็ไม่ยอมอยู่แล้วล่ะใช่ไหมเพราะว่าการจะจะถูกหวยเนี่ย
อืม
คนแทงหวยเขารู้ดีว่าหนึ่งในพันยากที่ในชีวิตบางคนไม่เคยถูกสามตัวเลยเออผมอาจจะถูกบ่อยก็จริง
อ่า
นะครับ อ่าผมอาจจะถูกบ่อยก็จริง
อืม
อ่าทีนี้ อ่า
แล้วพี่ดำเนินงานงานไป
ใช่แต่มันยากเลยหนึ่งในพันนะครับ
ยังไงต่อ แล้วตอนแล้วหลังจากนั้นตกลงกันเดือนละสามหมื่น
ใช่ถูกก็ถูกยากไหนจะตูมอั้นโดนอะไรอยู่แล้วแล้วเวลามาถูกแล้วไม่จ่ายเราเวลาเรากินเอาไปสิ
อ่า
เออเอาไปสิแล้วเงินผมจ่ายก่อนด้วยนะคือเงินเขาเป็นหนี้ผมอยู่แล้ว
อืม
เออเป็นหนี้ผมอยู่แล้วใช่ไหมเป็นหนี้ ผมอยู่แล้วตอนนี้ ผมก็บอกเงินก็นี่คุณนี่เออเงินก็ มีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปไม่ได้เซ็นเขานี่เงินเขาเหมือนเราจ่ายก่อนเรียบร้อยแล้วคือเงินเขายืมเราอยู่แล้วเอาไปเอาโอเคเอาไปก่อนอ่า ครอบครัวเขายืมไปแล้วเออโอเคแต่ก็ถูก ผิดก็หักกันไปเลย ก็ไม่เป็นไร อ่า อันนี้ก็ไม่จ่าย
เท่ากับสามหมื่นนี่เขาหักจากที่พี่แทงด้วยใช่ไหม
ทำไง ก็เงินก็ยังเหลืออยู่ครับ
ก็ยังเหลืออยู่แล้วแบบพี่เหลือแล้วเขาแล้วเขาว่าไงก็คือเขา
ใช่ครับ ใช่ก็ก็แทงแทงกัน
จะผ่อนพี่เดือนละพันแล้วพี่ไม่ยอมแล้วพี่ทำไงต่อ
ก็ไปทวง
ไปทวงทุกวันไหมหรือไง
ไม่ทุกวันครับ
แล้วพี่ไปทวงเขาเขาก็ยังให้เหตุผลเดิมเหรอ
สองสามวันไปที เขาก็เห็นผมก็ขับรถหนีบ้างแล้วก็ เขาก็ท้าให้ผมไปแจ้งความเลย
อืม
ถ้าถ้าถ้าผมไปทวงเขาอีกเขาจะไปแจ้งความ
อืม
แล้วจะเอาตำรวจมาจับผมเขาบอกว่าจะแจ้งผมในข้อหาผมข่มขู่เขา ขู่ฆ่าเขาขู่อะไรนะ สารพัดที่เขาจะพูดมา แล้วก็เขาก็โทรไปร้องอะไรกับตำรวจร้องไห้พระประแดงอ่ะเขาก็ให้ส่งสายตรวจมาสามสี่คนมาเฝ้าเขา ใช่
เขารู้จักกับใครตำรวจข้างในไหม
ไม่รู้หรอกครับไม่รู้
คิดว่าเขาจะรู้จักกับตำรวจบางคนได้ด้วย
ถ้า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 จะเป็นไปได้เขา
เขาน่าจะมี
เขาตำรวจเขาคงจะมาตามหน้าที่ของท่าน เขาโทรไปก็ได้เขาหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ
อื
<laughs> ประมาณนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็ตำรวจน่าจะไม่รับแจ้งความแล้วทีนี้เขาก็เลยอาจจะ
ม
ที่ว่าข่มขู่เขามีหลักฐานอะไร
อืม
อืมก็เวลาผมคุยกับเขาก็พยายาม เขาจะยั่วโมโหเรายั่วโมโหให้เราโมโหแล้วเขาจะคอยอัดคลิปเรา อัดเสียงเรานะฮะ
บ่ายเบี่ยงไม่จ่ายตังค์
บ่ายเบี่ยงไม่เบี่ยงไม่จ่ายไม่มีไม่จ่ายคือคนโดนแถวนั้นคือโดนหลายคนมากโดนไม่ต่ำกว่าสิบคน
อืม
ผมนี่ทุกคนหัวเราะเลยเขาบอกว่า ทำไมไม่ถามกันก่อนคนทั้งโรงงานบริษัทอาซาฮีนะอาซาฮีที่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดนะเขารู้กันทุกคนคือช่วงที่เขาผมถูกแล้วเขาไม่จ่ายเนี่ยถ้าไม่มีใครซื้อของก็เลยล่ะ
อืม
แต่เขาไม่ได้แฟร์อะไรเพราะเขาเขาขายแบบสนุกสนุกสนานเขาเป็นคนชอบขายของต่อให้มีเงินไม่มีเงินเขาก็ขายของอืม เขาเขาบอกกับผมตั้งแต่ผมจะถูกหวยแล้วกับเขาแล้วเป็นคนเขาเป็นคนอย่างเงี้ยอืมผมถึงรู้ว่าอ๋อ อืม
แสดงว่าแถวนั้นเนี่ยเขาโดนบ่อยโดนกันเยอะ
โดนกันทั้งสามสี่ซอยคือคนนี้เป็นบุคคลแบบในในในคน คือ ทั้งตลาดแวดล้อมเขา คือเขาสามารถเป็นคนดังในเรื่องแบบเนี้ย
แล้วพี่รู้ก่อนไหมว่าเขาแทงกับเขาแล้วจะไม่จ่ายเนี่ยพี่รู้ไหม
เออ ผมก็ดูคนนะก็บอกผม ผมก็เออ นิดหน่อยคงไม่เป็นเท่าไหร่มั้งเขาว่าเขาเห็นพูดนักหนาว่าเขากี่ล้านก็จ่ายกี่ล้านก็จ่ายมาแทงกับเรานี่มาแทงกับเรานี่
ก็เลยมั่นใจ
อ้าว อ้าวโอเคได้ก็ไม่เป็นไร เออ
มันรู้จักเขาเขาทางไหนตอนแรก
อ๋อเพื่อนเพื่อนแนะนำครับ
เพื่อนแนะน
เพื่อนแนะนำ
แล้วพี่งวดเนี้ยพี่แทงไปหลายเจ้าไหม
หืม
ได้แทงหลายเจ้าไหมหรือเจ้าหรือเจ้าเดียวเลย
หลายเจ้าครับหลายเจ้า
อืมทุกเจ้าได้หมด
ได้หมดทุกเจ้าไม่มี
ก็มีแค่เจ้านี้เจ้าเดียว
เจ้าเดียวครับ
เฉพาะเจ้านี้เจ้าเดียวเนี่ย
ำคิดเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่
ล้าน
ล้านล้าน
เจ็ดหมื่นนะ
เท่าไหร่นะ
ล้านเจ็ดหมื่น
อืมทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้เลยสักบาทหนึ่ง
ไม่ได้สักบาทครับ
แล้วที่พี่มาวันเนี้ยมาหาพี่ทนายรณรงค์เนี่ยอยากให้พี่เขาช่วยอะไร
ก็ ผมก็คือเรียกว่าดับเครื่องชนแล้วผมผมลงทุนแล้วผมไม่ได้อะผมเป็นนักลงทุนอะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมเออ ผมก็ก็อยากจะ อยากให้เจ้ามือที่ไม่จ่ายเขาแต่เป็นเป็นบทเรียนให้เจ้ามือหลายๆคนด้วยที่แบบกินเล่นแล้วไม่จ่ายอ่ะ
อืม
เออก็ไปติดคุกเอาแล้วกันนะ ครับเพราะว่าเพราะว่าเจ้าส่วนมากเจ้ามือ ที่ไม่จ่ายเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอนะผมมาเจอเจ้าแรกเออแต่ก็คงมีใครที่โดนแบบโดน โดนถูกแล้วไม่จ่ายก็มีกันเยอะก็ถึงได้ยินข่าวกันบ่อยบ่อยเหมือนกันแต่ผมไม่เคยเจอแต่ผมเพิ่งเจอเนี่ยเออ
แล้วปัจจุบันนี้พี่รับดูโหราศาสตร์อยู่เหรอครับ
ใช่ <coughs> รับดูครับแต่ว่าผมไม่ได้เก็บเงินใคร
อืม
คือผมช่วยคนเฉยๆไม่เคยไม่ได้ไปเก็บเงินใครเลย ดูช่วยเฉยๆ
อืม
ช่วยเฉยๆเขาให้เขาดีขึ้นผมก็ไปทำบุญ ก็ ให้เขาดีขึ้นส่วนมากพอดูให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นพวกนักการเมืองหรือว่าไอ้พวกเนี้ย เขาก็จะผมจะรับซื้อของเก่ารับซื้อเครื่องจักรเก่า
อืม
รับซื้อโรงงานเก่าๆก็จะได้ connection อย่างนี้เขาก็อาจจะไอ้ตรงนี้มี ตรงนี้มีเขาก็เขาก็ช่วยเราอ่ะไปซื้อสิไปซื้อสิผมก็ไม่ต้องไปแข่งกับใครมากเพราะว่าเหมือนเขาให้อ่ะ
อืมแล้วเลขที่พี่ได้มาเนี่ยพี่ได้มาจากไหน
อ่า <coughs> ผมก็หนึ่งฝัน สองก็คือ ลางสังหรณ์สามก็คือวัดคลองพระราม วัดคลองพระรามเนี่ยวัดคลองพระรามพระสมุทรเจดีย์เนี่ยผมไปเอาแล้วถูกบ่อย
อืม
คือผมไปรอดโบสถ์เก้ารอบที่วัดคลองพระรามพระสมุทรเจดีย์ ผมถูกมาตั้งแต่ผมอายุยี่สิบไปรอดครั้งแรกก็ได้มาสองสามล้านนะ
อืมก็ถูกมาอยู่เรื่อย
ครับแต่ ถูกหวยบนดินนั้นได้หมดหวยของของหวยคุณทักษิณนะนะ
ๆครับ
ผมได้หมดเลยตอนนั้นนะเพราะว่า แต่มันหวยมันหวยหวย หวยบนดินลงไปใต้ดินนี่ก็ลำบาก
พี่มีความรู้สึกยังไงมั่งที่ถูกหวยแล้วไม่ได้เงินอ่ะ
ลำบากอ่ะ อืม มันรู้สึก มันอึดอัดอ่ะมันอึดอัดแล้วรู้สึกว่า เหมือนคนมัน เขา เขาโกงซึ่งถ้าคือเขาถ้าเขาโกงเราแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วเขาหนีไปอ่ะไม่เป็นไร เรายังรู้สึกว่าเออเขาหนีเราแต่นี้เขาโกงแล้วเขายังไม่ไปเขายัง ลอยหน้าลอยตา
แล้วเขาก็ยังรับหวยต่อเรื่อยๆเรื่อย
เขาก็ยังใช่ใช่เขาก็ยังทำอะไรแบบว่า
ปกติ
ปกติแล้วก็ไม่ทำอะไรก็ หน้าชื่นบานอะไรมากนะเออตอนนี้ผิวพรรณเขาดีผิวสะพรั่งเลย <laughs> เออดีกว่าเดิมเยอะตั้งแต่ตั้งแต่ผมถูกหวยไปแล้วตั้งแต่เขาโดน เจ้ามือคนนั้นโกงไปเขาบอกไง ซึ่งมันมันขัดแย้งกับความเป็นจริงอ่ะขัดแย้งกับความเป็นจริง เออใช่
วันหวยออกนี่ยังไงบ้าง
เขาโทรมาเลยครับเขาดีใจกับเราเลย เออแต่เขาบอกทีนี้พอดีใจกับเราเสร็จเขาบอกว่าไอ้เนี่ยศูนย์
อืม
ศูนย์หนึ่งเก้าอั้นนะเอ้ยอั้นได้ไงก็เลขที่ส่งมาเธอไม่ได้อั้นนี่เอออั้นแค่สองตัวหนึ่งเก้าแต่ศูนย์หนึ่งเก้าไม่ได้อั้นนี่ เออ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  เขาคือเขาตอนแรกเขาจะขอเหมือนจะจะโมเมเอาครึ่งเดียวอ่ะจ่ายครึ่งเดียวอ่ะทีนี้ว่าเราไม่ได้ไม่ยอม เขาคงจะไปนอนคิดอะว่างั้นไม่ให้เราดีกว่า
วันนั้นดีใจขนาดไหนพี่
ฮะ
ตอนนี้พี่รู้ว่าพี่ถูกหวย
โอ้ผมก็ผมคือผมเคยเคยถูกมาทีละทีละสองล้านสามล้านอ่ะผมก็ถูกบ่อยอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ผมชินแล้ว
อ่า
ผมชินกับการถูกหวยแล้ว
อ่า
เออทีละล้านสองล้านอย่างเงี้ยคือชินแล้วคือเฉย
แล้วคนรอบข้างล่ะ
ๆคนคนรอบข้างเขาก็
พอพอรู้ว่าถูกหวยเนี่ย
คนรอบข้างตื่นเต้นมากเลย <laughs> ใช่ใช่ผมผมถูกประจำถูกตั้งแต่อายุยี่สิบมาถูกมาเรื่อยๆครับถูกทีละสองล้านทีละล้าน
อืม รอบนี้ถูกหวยเป็นทุกขลาภไหม
ทุกทุกใจเลยพี่ทุกขลาภครับทุกขลาภ
เจ้าอื่นจ่ายหมด
ก็จ่ายก่อนแต่เจ้านี้ไม่จ่าย
เจ้าอื่นจ่ายแต่เจ้านี้ไม่ให้
ครับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
พี่อยากจะฝากบอกอะไรถึงเจ้ามือหวยไหม
ครับ
เดี๋ยวคุยผ่านกล้องหน่อย
ก็ไม่ใช่ของเราก็เอามาเถอะนะจะได้จบจบกันไปเออจริงๆตั้งจริงๆนะงวดเนี้ยที่ถูกอะให้เขาเนี่ยเรากะจะให้มอบเป็นทุนการศึกทุนเพื่อการดำเนินการชีวิตและให้หลานๆลูกๆเขาที่เรารู้จักเออจะให้สักสองแสนบาทด้วยตั้งใจจะให้ทั้งสองแสนบาท
อืม
ถ้าให้เราหมดนะ
อืม
เออแต่นี้ว่าความเมตตาที่เราให้เนี่ยกลายแบบกลายเป็นแบบว่ามันไม่มีละเออเขาแบบว่าบางทีเขาต้องการทุนอ่าตั้งการทุนไปทำธุรกิจอะไรเนี่ยอ่ะอืมก็เอาไปสิก็ให้ตังค์เออแต่ทำไมเราเหมือนว่าคนที่เราช่วยเหลืออ่าช่วยเหลือเขาบางครั้งเนี่ยเออบางทีเขาเขาบอกเขามีเงินแต่มีเขาขอหยิบก่อนหยิบยืมก่อนเราก็ช่วยเหลือเนี่ยเออครอบครัวเขาเนี่ยแต่มันเราโดนทำอย่างนี้เรารู้สึกว่ามันมันโดนแทงข้างหลังเออเคยนึกถึงเลยว่าเฮ้ยการถูกหักหลังจะมาจากคนที่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นนะไม่ใช่ศัตรูเลยบางครั้งฮะเออเอาดูใน TikTok อะนะ
อืม
เอ้ยมันจริงเลยวะอืม
พอไม่ได้เงินหนึ่งล้านสามหมื่นห้าพันนี่ถึงกับต้องวิ่งมาสำนักงานทนายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ตอนแรกผมก็ไม่รู้จะทำยังไง จะให้ไปให้คนไปตามอยู่ตามไปตามทุกคนก็เหมือนมาหลอกจะมาหลอกกินเงินผมทั้งนั้นน่ะมาหลอกกินเงินผมบ้างอะไรมั่งไปตามเป็นเป็นข่าวจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นข่าวอะไร
อืม
ข่าวโมเมว่าดำเนินการนู่นนี่นั่นก็ผมจ้างจ้างคนไปดูก็เป็นข่าวแบบไม่จริงอ่ะอืมไม่จริงมั่งไม่จริงมั่งผสมกันเออมาเบิกตังค์เบิกตังค์ไปตามให้แล้วอย่างเงี้ยบางทีก็เอาข่าวนี่เนี่ยนั่นมาเล่าให้ผมฟังผมก็เฉยๆแล้วตอนนี้ว่ายังไงก็ขอสักทีทั้งแล้วกันเออคุณไป
ชีวิตหนึ่งขอสักทีหนึ่ง ขอเอาเจ้ามือหวยสักทีหนึ่ง
<laughs> ใช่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 ขอสักทีหนึ่งอะนะ อืม เพราะว่าผมผมถูกมา
ประมาณนี้พี่
รณรงค์ช่วยจะช่วยเหลือกับผู้เสียหายยังไงครับ
อย่างแรกเลยนะครับ การเล่นการพนันที่ไม่ได้รับอนุญาตตามพรบการพนันมาตรา สิบสอง เป็นความผิดทางกฎหมาย การเข้าเล่นหวยใต้ดินโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตผู้เข้าเล่นเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ซึ่งส่วนใหญ่จะโดนโทษปรับกัน แต่เจ้ามือเนี่ยมันจะมีโทษจำคุกและโทษปรับอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับ หนี้ที่เขาได้มา หนึ่งล้านบาทเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ฟ้องร้องให้เจ้ามือจ่ายได้ ตามกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย การที่ตกลงการเป็นการต้องห้ามต่อกฎหมาย การเล่นการพนันเป็นการต้องห้ามต่อกฎหมาย เป็นมูลหนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่สามารถฟ้องร้องได้ ทีนี้วิธีที่ผ่านมาครับ คนถูกหวยเขาก็ไม่ยอมนะฮะ เขาก็ดับเครื่องชน ไปแจ้งตำรวจ เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับเขา ในฐานะคนเล่นการพนัน แล้วให้ตำรวจดำเนินคดีกับเจ้าที่รับพนันหวยด้วย เพราะนี่หวยใต้ดินมันผิดกฎหมายครับ เดี๋ยววันสองวันจะได้ให้เขารวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความในโรงพักในพื้นที่ ก็ไม่ทราบว่าทางท่านผู้กำกับรู้หรือยังว่าในพื้นที่ท่านมีคนที่เขาทำหวยใต้ดินด้วย